L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้รถอ่าห้าสิบแรงนะครับ รถปี หกหก นะครับ รถใช้งานแค่ หกร้อย ชั่วโมงนะครับ รถสวยสภาพเดิมๆนะครับอ่าถ้าเกิดลูกค้ากำลังหารถไถมือสองอยู่นะครับ รถไถคูโบต้านะครับเนี่ยลองดูนะครับตัว เอส พี นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกนะครับ เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองขับกัน เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้รถขนาด ห้าสิบ แรงนะครับ รถปี หกหก นะครับ ใช้งาน หกร้อย ชั่วโมงนะครับ รถแท้ไมล์เดิมนะครับ สีสันภายนอกเดิมๆนะ เนี่ยเดี๋ยวก็ดูปากใบดันนะครับ สีไม่ค่อยถลอกเลยนะครับ อ่า นะ พวกยางหน้ายางหลังเป็นยางเดิมนะครับ ของโอตานินะครับ ก็เป็นยางที่ว่าติดรถใหม่ ตัวนี้เป็นตัวปรับฐานล้อหลังได้นะครับ กระทะล้ออ่าปรับให้มันกว้างขึ้นนะครับ เนี่ยพวกนี้สีเดิมๆนะครับ เนี่ยพวกนี้สีเดิมๆหมดเลยนะครับ รถยังไม่เคยแกะอะไรนะ เนี่ยตั้งแต่ซีล้อหน้านะครับ พวกนี้สีเดิมๆนะครับ มาร์คเมิร์กอะไรจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ สีรถไม่เคยแกะท่อนโค้งท่อนคลัตช์เดิมนะครับอ่าสติกเกอร์นะครับ ของเดิมอยู่ครบนะครับนี่ฮะดูพวกผิวสัมผัสพวงมาลัยนะครับเนี่ยมันจะสากๆนะครับ แผ่นหลังอะไรพวกนี้ยังเป็นของเดิมนะสีเดิมๆคือถ้าเกิดลูกค้าซื้อจะให้เก็บก็ได้นะครับ อันนี้ผมยังคงของเดิมไว้อยู่ ยังไม่อยากไปทำนะครับ รถเป็นรถไร่นะครับ สภาพเดิมๆสีเดิมๆนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ไม่แตกด้านท้ายเดิมๆนะครับ รถก็แห้งๆนะครับ พวกเนี่ยกาวเดิม mark โรงงานนะครับ ยังอยู่นะครับอ่าเนี่ย mark จุดต่างๆนะครับ ยังอยู่ไม่เคยแกะนะครับ ซ้ายขวายังไม่เคยแกะเลยนะครับ ก็ถือว่ารถยังใช้งานน้อยนะหกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไมล์ไมล์แท้นะ ผมไม่ได้กลับไม่ได้กรอนะครับเนี่ยห้าร้อยหกสิบชั่วโมงนะครับตรงนี้สีเดิมหมดนะครับ เครื่องเครื่องเดิมนะครับแฟบไฮดรอลิกไม่มีเสียรูปนะครับ พวก mark นะครับนะของโรงงานนะครับ ยังอยู่ซีลล้อยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับนะภายนอกประมาณนี้นะครับสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวรถมีใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับถือว่าราคาไม่แรงนะ ห้าแสนสอง หมื่น ไปเดี๋ยวคุณดูเครื่องยนต์ต่อ อ่านะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับ เสียงเครื่องไม่เคกนะครับ น้ำปกตินะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับและน้ำไม่ดันนะครับ น้ำวนปกติ <coughs> เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับอ่ะสภาพเครื่องยนต์นะครับเอ่อรถไม่เคยแกะนะครับรถยังไม่เคยแกะตั้งแต่ปั๊มปั๊มน้ำนะครับ หัวฉีดนะครับ เดิมนะครับยังไม่เคยแกะนะครับ เนี่ยพวก mark นะครับ ของเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ฝาส่งฝาสูบอะไรเดิมหมดนะไม่มีอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมสติ๊กเกอร์เอ้ยไม่ใช่ mark โรงงานนะครับรถปั๊มเปิมอะไรเดิมหมดนะครับ อ่าพวกชุดนะครับพลาสติกหม้อน้ำนะครับสติ๊กเกอร์ mark นะครับกรองอากาศไม่มีแตก อ่าสภาพห้องเครื่องสวยนะเนี่ยเห็นไหม mark จากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์สมบูรณ์นะครับ อ่าฝาครอบวาล์วยังไม่เคยแกะนะครับแล้วก็เนี่ยพวกนี้เดิมหมดนะครับเครื่องส่งเครื่องสูบอะไรไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ก็โอเคนะครับเครื่องแห้งๆนะครับสภาพห้องเครื่องสวย รถมันยังใช้งานน้อยนะครับหกร้อยชั่วโมงนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ถือว่ารถพื้นฐานดีแหละ อ่ะไปเดี๋ยวเราลองขับต่อครับมาครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับก็รถหกร้อยชั่วโมงนะครับ อ่าเดิมๆนะครับ จุดสัมผัสต่างๆก็ถือว่าดีบูชพวงมาลัยขยับนิดนึงนะครับ ก็เนื่องจากเวลาขึ้นนะครับชอบโหนพวงมาลัยนะครับเวลาขึ้นจากข้างล่างนะครับเนี่ยชอบโหนนะครับแต่เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับบูชไม่มีอะไรบูชยางเฉยนะครับ อ่าพวก คันเกียร์แน่นดีนะครับเนี่ยผิวสัมผัสอะไรต่างๆยังมีนะฮะ รถถ้าเกิด ใช้งานได้เยอะเสาพวงมาลัยบ่อยๆมันก็จะเรียบมันไปเลยนะครับ คันโกงคันเกียร์อะไรก็เข้าง่ายนะครับ นะ ไปเดี๋ยวลองขับดูนะครับเกียร์ shuttle นะครับหน้าแปดหลังแปดนะครับเดี๋ยวเราไล่เกียร์เร็วนะครับไฮดรอลิกนะครับ ปกติ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ ปกติเลยนะครับเบาๆคือรถมันสภาพดีนะครับไม่มีอะไรหรอกผมก็ลองไปงั้นแหละ เกียร์หนึ่งนะฮะเกียร์หนึ่ง high นะครับ สอง สามนะครับ อ่า เอาต่อไปเกียร์สี่นะครับเกียร์สี่ high โอเคก็ เกียร์ปกตินะครับ ถอยหลังหนึ่งสองนะครับ สามนะครับ สี่ อ่าประมาณนี้นะครับก็ เกียร์ลูกค้าที่สนใจนะครับหารถไถมือสองอยู่นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้รถปีหกหกนะครับตัวรถมีใบด้านหน้านะครับแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับราคาเปิดไว้ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับราคานี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเช็คโครงเช็คไฟให้พร้อมใช้งานรถสภาพใหม่นะครับหกร้อยชั่วโมงรถไมล์แท้นะครับถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับหรือแอดไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับถ้าต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับขอข้อมูลวิดีโอวิดีโออะไรพวกนี้นะครับก็แจ้งได้เลยนะครับคุยผ่านวิดีโอคอลก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาดูอ่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดี